City and desert coexist. Depending on the things.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่
ตลาดเนินสูงค่ะ
ซึ่งเป็นตลาดผลไม้แห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ที่ยังคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภคค่ะ
เมื่อมาถึงจังหวัดจันทบุรีนะคะ สิ่งที่ทุกท่านนึกถึงเป็นระดับต้นๆ ที่รองมาจากเพชรพลอย ก็คงหนีไม่พ้น ผลไม้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตลาดแห่งนี้มีใครมาจากจังหวัดอะไรกันบ้าง
และเราจะพาคุณผู้ชมไปพบผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ค่ะไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Wildlife binoculars. Tell me that you want.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดไหนคะ
กรุงเทพครับ
แล้วชอบชื่นชอบผลไม้ชนิดไหนในจังหวัดจันทบุรีเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อมีครับ
อะไรอะไรบ้างอะคะ
ทุเรียนครับ
อ๋อ แล้วพวกเงาะลองกองมังคุดไม่ชอบเลยเหรอคะ
ก็ก็กินได้ครับก็ชอบอยู่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Tell me that you want me. Tell me that you want it all. Tell them that you want me. Tell them that you want me. Cool. I'm just trying to be.